กใจหุยตัวเองเป็นเบาหวานหรือตั้งที่ตัวเองเป็นคนที่ชอบกินอะไรของเปรี้ยวๆมาก แต่ของหวานก็ไม่หย่อน แต่ของเปรี้ยวก็ตามมาด้วย และไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็น นกเอี้ยงกำลังจะสร้างรังอยู่บนหลังคาของบ้านวารุตาค่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่บนหลังคากำลังเฝ้าสถานการณ์ อีกตัวกำลังส่อหาว่าจะสร้างรังกันที่ไหนดี เพื่อที่เราจะได้มีครอบครัวที่อบอุ่นโดยที่ไม่ต้อง มีใครมารังควานเรา แต่เธอ เธอกำลังหาผิดที่ไหมอะ เธอไปอยู่ที่อื่นได้ไหมอะ อันเนี้ยมันที่ส่วนตัวนะ ไม่ได้เป็นที่ให้เธออยู่ ที่นี้เขาจับจองกันไว้เรียบร้อยแล้วนะเธอ ไปซะไปซะอู้ยไม่ยอมไปดูนี่ วารุตาจะได้มีลูกมีหลานแล้วเหรอคะเนี่ย วันนี้วารุตาก็มาช่วยจัดยาอยู่ที่คลินิกเหมือนเดิม มีข้าวต้มให้ทานด้วยนะคะ วารุตาขอทานข้าวต้มนิดนึงก็มุมนี้ก็จะเป็นมุมตรวจเช็คเบาหวานก่อนที่ผู้ป่วยจะเข้าไปรับยานะคะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว เพิ่งกลับมาจากคลินิก แล้ว จากที่คราวที่แล้วที่วารุตาไปอบรม แล้วก็ไปวัดเรื่องเกี่ยวกับเบาหวาน แล้วตกใจ เพราะว่าค่าน้ำตาลในเลือดสูงมากนั่นก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตกใจ หุยตัวเองเป็นเบาหวานหรือตั้งที่ตัวเองเป็นคนที่ชอบกินอะไรของเปรี้ยวๆมาก แต่ของหวานก็ไม่หย่อน แต่ของเปรี้ยวก็ตามมาด้วย แล้วไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็น พอได้ดูตัวเลข หนึ่งร้อยหกสิบสี่ วันนั้นก็ช็อก มาตรฐานของคนที่จะไม่เป็นโรคเบาหวานนั่นคือ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหก หลังจากทานอาหารไปแล้ว ถ้าเรามาตรวจเช็คค่าน้ำตาลก็จะประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แต่ของวรุตาหลังจากเช็คหลังจากที่รับประทานอาหารนั่นก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ช็อกซีนีม่ามาก ก็เลยอยากรู้ตัวเองว่าจริงๆแล้วอะ ตัวเองเป็นเบาหวานไหม ก็เลย เอ่อมานั่งอดอาหารเหมือนอย่างที่พี่ๆเพื่อนๆแนะนำนะคะ อดอาหารไปอย่างน้อย แปด ชั่วโมง แล้วไปทำการตรวจเช็ค ว่าน้ำตาลในเลือดเราอ่ะมันเท่าไหร่กันแน่ เพราะว่าถ้าเรากินอาหารกินอะไรเข้าไปแน่นอนไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวพวกแป้งเนี่ยก็จะกลายมาเป็นน้ำตาล เมื่อน้ำตาลก็จะลอยอยู่ในกระแสเลือดของเรา ถ้าเช็คในแบบนั้นก็จะเป็นเหมือนกับว่าเราเช็คแบบ ได้ค่าที่มันไม่แน่นอน แต่ถ้าอยากจะเช็คว่าน้ำตาลที่มีอยู่ในเลือดเราจริงๆ จริงๆที่ไหลเวียนอยู่ในระบบเลือดของเราทั้งร่างกายจริงๆ นั่นก็คือเราต้องอดน้ำอดอาหารไปอย่างน้อยประมาณแปดชั่วโมง แล้วไปทำการเช็ค แล้ววันนี้วรุตาก็ไปคลินิก เลยให้ ป้าที่ทำหน้าที่เจาะน้ำตาล เจาะให้วรุตาดู พอเช็คออกมาวันนี้วารุตาได้ เก้าสิบเจ็ด เธอบอกว่า มันน้อยไปนะเนี่ยว่าอย่างงั้น วารุตาเห็นตัวเลข เก้าสิบเจ็ด ตัวเองแบบรู้สึก ว้าว เพราะว่าค่าที่จำคือ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหก แล้วได้ เก้าสิบเจ็ด โอ้โห แบบดีใจตัวเองดีใจแบบโล่งมากๆ ส่วนป้าที่เช็คเอ่อ ค่าน้ำตาลให้นะคะ เขาบอกว่าเนี่ย ต่ำไปด้วยซ้ำไปนะเนี่ยแบบนี้ต้องเติม เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอาการวิงเวียนศีรษะอะไรประมาณนั้น วารุตาก็เลยว่า ขอแค่ไม่เป็นนี่ก็ดีใจแล้วนะคะ แล้วก็ พอคลิปวิดีโอที่วารุตาบอกว่าไปอบรมแล้ว แล้วก็ได้เบาหวานกลับมาอะไรเงี้ย พี่มายุรีซึ่งเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามวารุตามานานมากเลยนะคะ เธอก็ได้โทรมาหาวารุตามาบอกว่าถ้า น้องวรุตาเป็นพี่มีสูตรในการแก้โรคเบาหวาน เพราะพี่เธอเล่าว่าเธอกินยามาสองปี หลังจากที่เธอทำสูตรนี้นะคะ เธอไม่กินยาอีกเลย ไปเช็คหาค่าน้ำตาลในเลือดเมื่อไหร่ก็ไม่ขึ้นสักที วันนี้วรุตาก็เลยถือโอกาสนำสูตรเด็ดๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่าน ที่กำลังเสี่ยงจะเป็นเบาหวานเหมือนอย่างวรุตา หรืออยู่ในอัตราที่เสี่ยงแล้ว หรืออยู่ในอาการที่เราเป็นแล้ว แล้วก็อยากจะเลิกไม่เป็นเลิกกินยากันสักที มาด้วยวิธีการที่พี่มายุรีเอ่อแบ่งปันมานี้นะคะ เธอบอกว่าวิธีการนี้ง่ายแสนง่ายแล้วราคาก็ถูกด้วย แต่ไม่มีใครแนะนำนอกจากว่าจะต้องไปเข้าคอร์สจ่ายเงินเขาถึงจะบอกสูตรนี้มา ฉะนั้นวันนี้เมื่อวรุตาได้รับแบ่งปันจากพี่สาวใจดีวรุตาก็อยากจะแบ่งปันให้กับทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมา อยากจะหายจากโรคเบาหวานที่มันทรมานหัวใจเหลือเกิน ต้องกินยาต้องไปเจาะเลือดต้องไปหาหมออยู่เป็นประจำ อยากเป็นคนที่มีสุขภาพดีรีบเข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วช่วยหาปากกาสมุดมาเตรียมจดนะคะว่าสูตรเด็ดมีอะไรบ้าง เธอบอกว่าง่ายๆเพียงแค่หนึ่ง เอาผักสามตัวนี้มาต้ม คู่กับเนื้อสัตว์สิ่งนี้ แล้วรับประทานทั้งน้ำทั้งเนื้อสัปดาห์ละสองครั้งเท่านั้นเองรับรองเบาหวานไม่แวะมาหาอีกเลย เข้าเรื่องกันเลยค่ะ ผักสามอย่างนี้นั่นก็คือคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปลีสามอย่างนี้นะคะ ซื้อผักสามอย่างนี้มาแล้วก็มารวมกันอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือซี่โครงไก่ เน้นนะคะจะต้องเป็นไก่หรือเป็นสัตว์ที่ไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนม ห้ามเอาเนื้อหมูเนื้องัวเนื้ออะไรซี่โครงหมูซี่โครงอะไรไอเนื้อมาเด็ดขาดเพราะว่าสัตว์พวกนี้เขาเลี้ยงลูกด้วยนม เอาซี่โครงไก่นี่ละค่ะ ซี่โครงไก่ แล้วก็ต้มกับผักสามอย่างนี้ ต้มตุ๋นเป็นเหมือนกับจับฉ่าย หลังจากนั้นเราก็เติมซีอิ๊วเติมอะไรที่เป็นธรรมชาติลงไป แล้วมานั่งกินแบบนี้นะคะ ทานทั้งเนื้อทั้งซี่โครงอะไรทานได้หมดก็เรามาต้มจับฉ่าย แต่ย้ำนะคะ ห้ามใส่หัวไชเท้า ให้ใส่เฉพาะสามอย่างนี้เท่านั้นเอง ย้ำอีกทีนะคะคะน้า กวางตุ้ง แล้วก็กะหล่ำปลี คะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปลีสามอย่างกับซี่โครงไก่ ตุ๋นกันไปตุ๋นกันมากินสัปดาห์ละสองครั้ง แล้วหลังจากนั้นลองไปตรวจเช็คเบาหวานดูนะคะ แต่อย่างน้อยต้องทิ้งช่วงประมาณสักสามเดือนแล้วเราค่อยไปเช็ค ว่าน้ำตาลของเรา เป็นแบบไหนเริ่มลดลงมาแล้วหรือยัง เธอบอกว่าเธอกินยาเบาหวานมาสองปี พอเจอสูตรนี้ หลังจากที่ทานไปสามเดือนอาการเธอก็ดีขึ้น แล้วหลังจากนั้นหมอก็เริ่มที่จะ ลดยาแล้วก็ไม่ต้องจ่ายยาอีกเลยโหยสูตรอะไรแบบ ง่ายมาก ง่ายมากกินง่ายด้วยแถมราคาถูกด้วยแถมดีต่อใจแล้วก็ไม่ดีต่อเบาหวานด้วย เพราะว่าเบาหวานเขาไม่กล้าอยู่กับเรา วารุตาก็อยากจะเน้นนิดนึงนะคะว่าตอนที่เราปรุง อย่า ไปใส่เครื่องปรุงรสเยอะ พยายามเน้นให้กินแบบธรรมชาติให้มากที่สุด พยายามใส่ที่ซีอิ๊วขาวหรือใส่เกลือนิดๆ อย่าเค็มมาก อย่าหวานมาก เอาแบบพอดีพอดี แล้วเน้นแบบธรรมชาติ ผักที่เราเอามาถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้เป็นผักที่ปลอดสารหรือเป็นผักออร์แกนิกนะคะ ส่วนซี่โครงไก่ก็ลองดูนะคะ อะไรที่มันปลอดสารไก่บ้านไก่อะไรเราก็ลองเอามาดูนะคะ วารุตาก็ปรารถนาให้ทุกๆท่านนะคะ ปลอดจากโรค ทุกๆโรค ไม่เฉพาะเบาหวาน ตั้งเบาหวานไขมันความดันแม้กระทั่งมะเร็งก็ไม่อยากให้ทุกๆคนเป็น หรือแม้กระทั่งเรื่องของข้อเข่าเสื่อม หรือจะเรื่องอะไรก็ตามที่ทำให้เรามีความทุกข์กาย แล้วก็ทุกข์ใจรวมถึงทุกข์เงินด้วย เมื่อเราป่วยเมื่อไหร่ คนรอบข้างของเราก็ต้องเดือดร้อน อันดับแรกตัวเราเดือดร้อน คนรอบข้างเดือดร้อน เราก็เมื่อเราป่วยเราก็ไม่มีความสบายใจ เพราะมันเจ็บป่วยทางกาย รวมถึงใจของเราก็จะพลอยป่วยตามไปด้วย พอเมื่อป่วย เงินก็ต้องใช้ ไปทำงานก็ไม่ได้ เงินก็ต้องใช้ คนข้างๆก็ต้องคอยมาเดือดร้อนกับเราด้วย บางคนก็ไปทำงานไม่ได้ เพราะต้องคอยมาดูแลผู้ป่วย ก็กลายมาเป็นเรื่องที่ ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ ก็ทำให้ความ สุขสงบภายในครอบครัวของเราก็มันก็เริ่มบั่นทอน แค่มีคนป่วยสักคนในบ้าน ความทุกข์เกิดขึ้นกับทุกๆคน วารุตาก็เลยไม่ปรารถนา ให้ใครเลยนะคะ ที่จะ เจ็บป่วย วารุตาปรารถนาเสมอที่จะให้ทุกๆท่านมีความสุขกายสุขใจแล้วก็สุขเงิน เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใครๆก็ปรารถนา แล้วก็เป็นเรื่องที่วารุตาก็ปรารถนาให้กับทุกๆท่านด้วยค่ะ วันนี้ก็เป็นสูตรเด็ดจากพี่มยุรีนะคะ วารุตาก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่มายุรีมากๆเลยนะคะ ที่แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกๆคน แล้วก็วรุตาก็ขอภาวนาขอให้พี่มายุรีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อยากให้ทุกคนเข้ามารับชมกันนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปเรื่องของการแบ่งปันกันจริงๆ การแบ่งปันเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องที่สุดๆไปเลยค่ะ ลืมบอกไปนิดหนึ่งค่ะ วันนี้ ลมพัดแรงมาก อากาศค่อนข้างจะหนาว วรุตาก็เลยใส่เสื้อ ที่พี่ติ๊ดให้มา จากน้องใบตองที่บริจาคมาให้กับวารุตานะคะ ก็ต้องขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อคอยชมคลิปใหม่ๆของวารุตาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย